สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผมฮ่าแล้วผมเน่ แล้วนี่คือรายการ อยากทำอะไรก็ทำ
ผมนี่ยืนเต้นเลยครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Stardew Valley ครับผมเป็น part ที่เจ็ดแล้วนะเนี่ยสุดยอดแล้วผมต้องขอบอกก่อนแล้วนะครับว่าสำหรับคนที่ sub channel นี้เพราะเกมนี้ แนะนำว่าอย่าไปทวงคลิป Stardew Valley ตอนต่อไปจะออกตอนไหนในคลิปอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับ Stardew Valley นะครับผม หายใจไม่ทัน ถ้าอยากให้มีตอนต่อไปขอเป็นเม้นให้กำลังใจแล้วกันและสำหรับผู้ที่เพิ่งเคยดูคลิปของทาง channel เราก่อนพิมพ์คำถามผมแนะนำให้คุณดูคลิปก่อนๆของ channel ด้วยครับเพราะเราอาจจะเคยตอบคำถามนั้นไปแล้วก็ดูกันเยอะๆนะ <laughs> โอเคครับเรามาเข้าช่วงคำถามที่ทุกท่านรอคอยกันดีกว่าคำถามแรกนะครับ พี่ครับผมเผลอบริจาคหินรุ้งไปแล้วเอาคืนได้ไหมอ่ะ เสียใจด้วยครับผมบริจาคแล้วบริจาคเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าหินรุ้งนี้สามารถหา drop ได้ครับผมและสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าหินรุ้งนี้เอาไว้ทำอะไร ลองกลับไปดูคลิปที่หกครับ ลิงก์อยู่นี่ คำถามต่อไปครับ พี่ครับตายแล้วไปไหน ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าตายแล้วไม่ไปโรงพยาบาลก็ไปวัดนะครับ โดนทุบแน่นอน <laughs> ตอนที่เห็นคำถามแรกนี้ก็ตกใจเหมือนกันนะครับผมผมนึกว่าน้องจะมาสายธรรมะ แต่ถ้าคุณตายในเกมแล้วก็จอจะดำครับผมและตัดมาจะมีคนพาเรามาอยู่ที่ที่ปลอดภัยและเราอาจจะเสียเงินและไอเทมนะครับเพราะงั้นผมจึงเตือนเอาไว้ในคลิปที่แล้วว่าถ้าตายในเหมืองระวังดาบหายนะครับโดยไอเทมที่หายเนี่ยจะสุ่มเอาว่าอะไรจะหายไป และสำหรับคนที่ตายในเหมืองหนึ่งร้อยยี่สิบชั้นคุณอาจจะเสียชั้นเหมืองที่เก็บไว้ด้วยครับเช่นคุณลงไปถึงชั้นหนึ่งร้อยสิบ พอตายคุณอาจจะต้องไปเริ่มที่ชั้นเก้าสิบแทนครับก็ต้องเสียเวลาเก็บชั้นอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะอย่างนั้นเวลาที่ตายคนส่วนใหญ่ถึงเลือกเปิดปิดเกมใหม่ครับเพราะรู้สึกว่ามันคุ้มกว่านั่นเอง คำถามต่อไปนะครับผม
hardwood เอามาจากไหนอะครับพี่
สำหรับคนที่เล่นสักพักแล้วเมื่อจะสร้างหรือจะ craft อะไรก็คงเริ่มต้องการ hardwood กัน แต่ก็ดันหายากซะเหลือเกินวิธีหา hardwood นั้นก็มีอยู่หลายแบบนะครับผมทั้งตีกล่องในเหมืองตกปลาและที่ง่ายที่สุดก็คือไปเอาที่ป่าลับและตีตอไม้ใหญ่ๆในฟาร์มเราครับผม นั่นแหละครับแล้วหลายคนอาจจะงงนะครับผมว่าป่าลับนั้นอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ครับผม ใกล้กับบ้านของวิสานะครับผม แต่ในทีแรกเราจะเข้าไม่ได้ เพราะมีขอนไม้ขวางอยู่ใช่ไหมครับ เราจำเป็นต้องอัพขวานให้เป็นระดับสองก่อนนะครับผม หรือว่าขวานเงินนั่นเอง ถึงจะผ่านเข้าไปได้ ส่วนวิธีอัพขวานสามารถดูได้จากคลิปนี้เลยครับ ต้องโปรโมทเต็มที่ นี่แหละ channel อยากทำอะไรก็ทำ ข้างในป่าลับนั้นจะมีตอไม้สำหรับฟาร์ม hardwood อยู่นะครับ พรึบเลย ลองไปกันดู คำถามต่อไป
พี่จะจีบคนอื่น แต่ไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรบ้าง บอกผมที
โอเคครับผม งั้นเรามาเริ่มที่ลีอากันก่อนเลยนะครับผม อย่าโวยวายนะครับผม ว่าทำไมผมไม่เลือกคนนั้นคนนี้ก่อน ผมโดนบังคับมาครับ เพราะเป็นคนโปรดของเจ๊ยูจีนเขา ในแต่ละวัน เวลา ฤดู ตัวละครแต่ละตัวจะอยู่ในสถานที่ที่แตกต่างกันไปครับ ถ้าทุกคนสนใจกัน วันหลังผมจะเอามาพูดกันนะครับ ส่วนของโปรดของลีอา มีตามภาพนี้เลยครับ ส่วนสิ่งที่หาง่ายที่สุดสำหรับผมก็คือ สลัดครับ คุณสามารถหาซื้อได้จากร้านซาลูนของกัส ในราคาจานละ สองร้อยยี่สิบ จี
พี่พี่ผมจนน่ะ
งั้นลองของที่ชอบลองลงมาดูครับผม นอกจากรูปแล้ว ของที่ชอบจะมีไข่ทุกประเภท ยกเว้นไข่ดำครับ
ลีอาไม่ชอบไข่ดำ
ทุเรศ เขียนสคริปต์อะไรมาเนี่ย ผลไม้ทุกประเภท พืชและดอกไม้ทุกชนิด ยกเว้นดอกป๊อปปี้
ลีอาเกลียดดอกป๊อปปี้
และนมทุกประเภทครับ ถ้าคุณสังเกต คุณจะเห็นว่ามีของหลายอย่างที่เป็นของป่า เราสามารถเก็บและเอาไปให้ได้เลย ไม่ต้องซื้อหรือนำไปปรุงอาหารอะไรครับผม เมื่อคนที่เราจีบมีสองหัวใจขึ้นไป เราก็สามารถเข้าห้องส่วนตัวได้ครับ โดยบ้านลีอาจะอยู่ใกล้ๆบ้านมานี่ครับผม โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับคำถามที่คนสงสัยกัน อาจจะเป็นคำถามที่คนส่วนใหญ่รู้อยู่แล้ว ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยครับผม ส่วนเรื่องของที่ชอบของแต่ละตัวละครทั้งหมดนั้น ผมอาจจะทำคลิปแยกครับ เพราะมันเยอะ สำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe Channel อยากทำอะไรก็ทำ และเพจอยากทำอะไรก็ทำแล้วก็กดเลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดผลงานใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ